จากความเดิมตอนที่แล้ว
เน่เน่เน่
พอมาก่อน
เน่ เน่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 เฮ้ยหยุดหยุด
เอ้ยระวังอย่า
เฮ้ยหยุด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 เออเดี๋ยวพี่เวทชนรถตาย
เอ็งออกก่อนพอเอ็งออกก่อน
ทำไมอ่ะ
ออกก่อน
ทำอะไรอ่ะเรามีปืนอยู่นะเฮ้ยเรายิงแกได้เลยเนี่ย เรายิงแกต้องขับด้วยรถได้เลยเนี่ย
นี่เดี๋ยวขับให้
ขึ้นเร็ว ไป จะได้สร้างบ้านกันสักที เราจะไปสร้างบ้านกัน สร้างที่ไหนดี
เดี๋ยวเอาโน้ตตบเลยเนี่ยพอเห็นว่าเอาโน้ตเนี่ยเดี๋ยวเอาโน้ตตบ
ตัวที่มีต้นไม้ อย่าโดนมันนำค่ามากเลยนะ
ยังไง
มันสามารถจด
จริงเลย
จริง เข้าขึ้นเกาะเปล่า เช่าเขาว่า
โอ้ หลอดเริ่มหมดแล้ว
หลอดอะไร
ไอหลอดน้ำ
โอเคเราจะมาสร้างบ้านตรงนี้กัน
กินละ
หลอดน้ำจะหมดแล้วเหรอ
โอ้รอนั้น
ตอนนี้40แล้วพี่เป็นเท่าไหร่
62
โอ้ รีบหาขวดน้ำดีกว่า
โอ้ นี่หาคนน้ำกันเลย
แม่น้ำนี่ทำไมมันดื่มไม่ได้ไม่เหมือนจริงเลยเกมนี้
น้ำมัน
ผัดช้อน
อันนี้เป็นน้ำเค็ม
น้ำเค็มพี่กินได้พี่กินเป็นไฟใส่เกลือสัก5-6ช้อน พี่เคยเอา
หาขวานเร็ว
เป๊ปซี่เทใส่ในข้าวโพดคั่วด้วยเวลาเข้าไปโรงหนังอ่ะ
เอาไปอะไรพอ
รับค้าง
เอาค้างเลยอย่านะอย่าหลุดนะ
เดี๋ยวเล่นกัน ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุด โอเคไม่หลุดไม่หลุด ขอดูหน่อยแป๊บนึง
ตื้อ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 
เออ
โอ้ข้างในตัวป๋ออ่ะ ข้างในตัวป๋อนี่โล่งเลย
โอ้โห ไปเดินเล่นกันก่อน เดี๋ยว
เรามาที่ฟาร์มนะเดี๋ยวเราขอ ซอมบี้ซอมบี้
ปอไม่มีน้ำให้กินปอขอโทษนะ ปอหาน้ำก่อน
โอ้ยใกล้ตายแล้ว
ไม่
ใช้ยาใช้ยา
เดี๋ยว
เฮ้ยเจออะไรด้วย
ตอนนี้ เจอเลยพี่
เหมือนกวาง
มันกวาง
กวางเนี่ยแหละ
ปลาทิ้งได้ปะ
ก็กวาง
ฆ่าได้แต่ต้องใช้ปืนอะดิ ปืนยัง
เอ้ยเรามี MIE 3 อัน
แบ่งให้พี่เรากับเรา
เอาคนละอันเลย กินขี้เต็มหมดอะ
โอ้ช่างแม่งละไอ้กวาง
นี่บ้านอยู่ไหน สร้างบ้านก่อนเดี๋ยวเราได้เมล็ดพันธุ์มาละเดี๋ยวจะมาขยาย จะได้มีอะไรกิน
เราต้องตอนนี้เราต้องการหาสิ่งเล็กที่เรียกว่าแอค
เห็นไข่ด้วย เพราะว่า
ตอนนี้ต้องหาสิ่งเล็กที่เรียกว่าแอค
ไม่ดิพี่เบส
โอ้ตอนนี้ค่าน้ำ 68
หน้าจอเริ่มมืดแล้ว
ใครหน้าจอมืด
เรา
แล้วพี่อยู่ไหนอะ
เอ้ยเทาดิ สีเทา เนี่ย เห็นพี่เบสกำลังไปรถ
โอเค
ต่อแล้วปอกำลังเล็งต้นไม้
นี่ไง ลืมไปว่าเราเก็บแอคตั้งแต่เมืองนู้นมาเอามาเก็บแอคพี่เบส เอาขวานไปตัดต้นไม้
ขวานเป็นอาวุธนะพูดถึงอะแต่ใช้อาวุธได้
บิ๊ก เอาขวานไปตัดต้นไม้
โอเค ขอบคุณ
ปอล่ะครับขอดูก่อนของปอมีไหม ของปอก็มีนี่นาปอเอาขวานไปตัดต้นไม้
พูดทำไม กดคลิกขวาจะตีแรงนะพี่เวท
ช้า
แต่ต้องใช้เอ หลอดสีนี่ด้วย
ต้องกระโดดตบมันถึงจะดีหรือเปล่า ต้นไม้กันโอเคได้แล้วต้นหนึ่ง กระโดดตบไปจ้า ทำไมเนี่ย
อย่าตีที่เรานะได้โปรดพอตอนนี้29แล้ว เธอ10คือมือสั่นจำได้
อะไรเก้า อะไรเก้า
เลือด
แล้วเก้าหรอ
29
อ๋อ29เรารู้สึกเรา
ตบเราทีเราสั่นเลยอะ
สงสัยถ้าเข้าเมืองเอ้ยค่าเขียวๆนี่มันคืออะไรนะ
แบบค่าพิษอะเธอ
ติดเชื้อ
ติดเชื้อไป100มันก็จะหลอดเลือดพี่เบสก็จะเริ่ม
ตาย
ลดลงลดลงแล้วก็ตาย
ที่ 50แล้ว
เฮ้ย
เอ้ยไม่เป็นไรยังไม่ถึงการอวสานโลก
ก็ยังโอเคเพราะพี่กายเขาหนักกว่าอีก
เขาก็เก้า
ตอนนี้ค่าน้ำพี่72ละ
โอ้โห
42เดี๋ยวมาเอา
73
MIE กับผมเดี๋ยวมาเอา MIE กับผมได้ MIE กินทีทุกอย่างเต็มทุกอย่างลดหมดเลย จะเว้นเลือดนะแค่พวกอาหารกับน้ำ
เร็วเร็วอยู่ไหนอะ ให้พี่รอ
เดี๋ยวไปตรงรถพี่ตรงรถ
ไปมันจะไปกันแล้วให้กินเลยแม่แล้วหมด
พี่ไปตรงรถพี่
ใครๆก็อยู่ตรงรถแล้ว เราก็อยู่พี่เราก็อยู่
เอาตัดไม้กันแค่นี้เองเหรอดูปอตัดดิ
โอ้ เอามาทำไมปอ
นี่
เราก็ตัดนะเดี๋ยวขอตัดก่อน
เอาไปกินคนละอัน พี่กินคอก่อนพี่กินไปง่ำคำเดียวเลย คำเดียวเดี๋ยวดูหลอดอาหารกับหลอดน้ำข้าวให้ดีๆลดแบบหมดเกลี้ยง
เดี๋ยวต้องทำคุ้มมองว่ะ
เดี๋ยวคนไม้แป๊บ
เดี๋ยววันนี้ทำคุ้มมองแล้วประวัติศาสตร์สักอันหนึ่ง
เอากำเก็บไม้ไม่ได้ละเดี๋ยวไม้ไปกองไว้ตรงรถนะ แยกกองด้วยนะเฮ้ยกองไม้ไว้ตรงนี้กองสติ๊กไว้ตรงนู้น โอเคแยกกองด้วย
เออ เอ็งแยกก่อน เออทำถูก
แยกอยู่ แป๊บนึงเดี๋ยวเขาแยกก่อน โอเคกองไม้ตรงนี้เดี๋ยวแยกกองสติ๊กด้วย
จะสร้างบ้านเหรอ
ของกัน
บอกเป็นคนคราฟแล้วมันมีหน้าที่ครับ
จะสร้างบ้านเหรอ
ทำไม
คุยกับใครบ้าง
พี่เบส
แล้วก็ใคร
พี่บิ๊ก
แล้วก็ใคร
แล้วก็พี่อุ๊ด
แล้วก็ใครอีก
แค่เนี้ย
อย่าลืมพี่ของพี่ ไปด้วย
ก็พี่เบสไง
มีพี่เบสอีกคนนึง
มีคนที่ชื่อเบสสองคนแต่แมน
พี่เวส
สติ๊กอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยววางให้แป๊บนึง
พี่เวสหนึ่งกับพี่เวสสอง
เออนั่นส่วนนู่นคือพี่เบสสอง ไป
แล้วลงพี่คือเบสหนึ่งเบสสองเนี่ย
เบสหนึ่ง พอรู้จักคนแรก คือเห็นตอนปอนู่นเลย วันหนึ่งเห็นมารับบิ๊กอยู่
อ๋อ
หน้าห้องอ่ะ
ตอนปหนึ่งนี่ โอ้โหกองไม้กอง ไม่ซิกมันอยู่ตรงรถด้วยเนี่ย
อันนั้นเป็นสติ๊กอีกแบบหนึ่ง ดูดี
สติ๊กแบบรู้สึกว่าเอาไว้
ๆยาวขึ้น
สู้ใช่ป่ะเป็นอาวุธได้อะ
ซิปแบบกระบอง
ไม่ใช่มันเป็นอาวุธไม่ได้
อ๋อเหรอ
มันไม่คล้ายเป็นสติ๊ก <laughs>
อ๋อ มันก็คือ stick นี่ก็ขาด stick อีกที ฮะงง
ก็แยกกองเถอะ
เอมีไออันที่มันเพิ่มป่ะ ให้มันลดทุกอย่างเลยอะ
เพิ่มนะ มีดิอันหนึ่ง
เพราะตอนนี้หลอดอาหาร64เดี๋ยวมากกว่านี้อีกแล้วอะ
ใกล้เต็มอ่ะประมาณใกล้เต็มแล้วมาบอกเฮีย
Come on here ตำรวจเอง Come on here
ขมือนไก่
ไม้ลม
ใช้นิ้วแบบหวานมาก
ตูมต้องติดเอฟเฟกต์ด้วย ไม่ใช่ละ นี่อัดคลิปอยู่ใช่ไหมเนี่ย
อัดคลิปอยู่
วันนี้เราจะมา ตัดไม้เล่น
you know
ไม่
อย่ากอคลิปนะครับ
ทัน
ขอบอกผมไม่เล็กนะครับ
แล้ว อืมอืมอืม
รู้สึกว่าบิ๊กจะไม่ค่อยคุยกับผู้ชมเท่าไหร่
ฮะปกติเราก็คิดว่าเราชอบคุยนะ อยากให้ท่านผู้ชมอย่างเช่นแฟนอาร์ตเนี้ยเธอทำได้ก็เป็นไปได้ก็ดีนะ
จนไปได้ก็ดี
เออ
แปลว่าเป็นไปไม่ได้โอ้โหมันพูดซะน่าเศร้า
ไม่ก็ทำกิจกรรม Minecraft อ่ะเดี๋ยวคิดก่อนเดี๋ยวอาจจะไม่เอาอีกช anel หนึ่งละเอา channel BTH Gamer ละเป็นหลัก
แล้วชนะวีตอรี่ทีมก็อีกเรื่องวี
เป็นละวาดให้
เดี๋ยวค่อยไว้ก่อนเป็น
ตอรี่ทีม
channel สำรอง
ไอ้ปอวาดให้
แนวรองแนวรองครับแนวรอง ไม่ก็อาจ
ไอ้
วีตอรี่
จะเป็นแนวต้นในอนาคต
ปอวาดให้ เดี๋ยวทำกิจกรรม
เออตัดไม้เราได้เวลนะ ดิรู้เปล่า
อ๋อเหรอ
เออลองดูที่ skill ดิ
เออ มีเพิ่มมาแล้ว
อัพเลย
บิ๊ก
ไม่กองอ่ะ
แล้วก็ ถ้าเกิด BTH Gamer บิ๊กก็อาจจะ cast กับใครก็ได้ใช่ปะล่ะส่วนวีตอรี่ทีมบิ๊กก็
เออ
cast กับออเบสอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ปื้มอย่างเงี้ย
BTH Gamer ตอนนี้ขอเป็นแนวหลักก่อนเดี๋ยวสักวันหนึ่งอาจจะเป็นแนวรองอะ
ยังไงพี่ก็มีแนวเดียวจอมมารเบสคุงอ้าวไปมัวตัดต้นเดียวพี่
<laughs> แต่พี่เบลได้เวลหรือเปล่า
น่าจะ
เออ
โอ้ยไม้ขาวสร้างบ้านสวย
เออแต่มันก็ได้ไม้เหมือนเดิมนะ
เออได้ไหมเหมือนเดิมพี่
ไม่เหมือนจริง
หนึ่งสอง
เออ
สาม
โอ้โหตัดต้นไม้เล่น
อัพติ่งขาแป๊บ
ตัวเกมนี้ก็หนุกดีนะ
ก็โอ
มัน
บอกแล
เคแหละ
ได้มุมมอง
้วเล่นไปไม่มามันก็ติด
พี่เบสอะโชคดีกับวิกวิกเริ่มแรกเกิดมาเจอซอมบี้ตอนกลางคืนด้วยแล้วมันก็ไล่วิกจนวิกตาย
ยังไม่ได้เล่นคนเดียวเลย ยังไม่ทันเล่นเลย
ตอนนั้นวิกเล่นกับปอด้วยนะรู้สึก แต่ปอมันไม่รู้ไงมันอยู่ไกลมันบอก แต่บิ๊กมีความรู้สึกว่ามันไม่น่าไกลมากมัน
ไกลเวอร์อะ
บิ๊กเห็นมันยิงปืนมาแล้วนะแต่มันก็อ้าวทำไมวะ มันเหมือนมองบิ๊กเหมือนพี่กายใน MA Monkey อ่ะ
อ๋อ
พี่กายก็มองอย่าง ด้วยสายตาอบอุ่นเองก็เหมือนกันเองก็มองด้วยสายตาอบอุ่น เราหลอมละลายไปพร้อมกับซอมบี้ เอ๊ะเราหลอมละลาย
ฮะ สรุปป๋อคือพี่กายเหรอวิกคือพี่เอ็ม
ไปพร้อม ไม่ใช่ละไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
อย่าเดี๋ยวมันมีลิขสิทธิ์
เดี๋ยวจะมีแฟนของเขามาตบ
ไม่ไม่ทันแล้ว
เดี๋ยวมีพัดลมเขามาตบเราใช่ปะ
เออโอ้คิดได้ไงวะ
คิดไปแล้วอะ ไม่ได้คิดเลย
มันพูดขึ้นมาเรื่อยๆเอง
ใช้ส เออ
เออ มัน คิดได้
ไอ้ปอมันต้องพูดเรื่อยๆ
ท่อนไม้ ยอมตายเออ
โอเคบ้านเริ่มเป็นโครงแล้ว
เป็นโครงเป็นร่าง
หรือเปล่า ดูมันเป็นโครงเป็นรากแล้วตอนนี้
เป็นกระดูก
เป็นกระดูกแล้ว เป็นกระดูกสันหลังด้วย
เป็นกอลัมน์
กอรัมยังไม่เป็น
ไม่เอาเดี๋ยวกอลัมน์มาเห็นแล้วมันต่อยละ
มันไม่มีทางกอรัมอ่ะมันอยู่ในน้ำเจอมันตกลาวาตายน้ำเจอ
อ๋อนี่มัน
เดี๋ยวเจอกอเลมเดี๋ยวเจอโกเลมตบตู้มกระเด็น
นี่ไม้แบบไม้ปกตินี่จะเก็บได้กี่อันเนี่ย
ก็
ปกตินะ
ดูไอ้ตรงเนี้ยพี่เวส
ก็กี่อันก็ได้อะไปเรื่อยๆอ่ะดูน้ำหนักมันจะเต็ม
มันจะมีตรงกระเป๋าอ่ะ
มันจะมีน้ำหนัก
น้ำหนักเห็นปะ
อ๋อ พี่น้ำหนัก10 กิโลพอดี
นี่ก็เหมือนกัน
โอ้โหผมน้ำหนัก26 กิโล
โอ้ไม่ต้องอวดเราก็เคยมีแต่เองอ่ะให้เราฆ่าตัวตายแล้วก็โดนซอมบี้เตะตายเลย
26 วิธีซ้อนเนี่ย26
เอาแล้ว
เล่นดูครั้งก่อนไม้เตรียมตัว
หายละรถเป็นวะ
โอ
นั่นเก็บไม้กับเปิบ้
นอสร้างบ้านแล้วนี่
กำลังคราฟอยู่ครับ
ครับ
ให้ผู้เชี่ยวชาญในการคราฟให้
เฮ้ยเดี๋ยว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 เลยอะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงถามอะไรหน่อย
อันนี้
อะไร
รถที่เราขับมานี่เป็นรถสีอะไรอ่ะ
สีขาว
สีเขียว
โอเค
สีที่ปอชอบ หรือสีกางเกงในผู้หญิงนั่นเอง
ไม่ใช่
เดี๋ยวพี่ขับรถตัวอันนี้ไปแป๊บนึง
<laughs> ปอเงิบ
เฮ้ยพี่มีรถไหมรถนี้มีน้ำมัน90
ตอนนั้น
โอ
เฮ้ย
้
รถไอ้ปื้ม รถไอ้ปื้มไอ้นี่มันรถปื้มรถไอ้ปื้ม
อะไรเหรอ มาเดี๋ยวพี่ขับไปคืนขับไปคืน
ไม่ต้องทิ้ง
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องพี่เวท
เก็บมาพี่เก็บ
เดี๋ยวปื้มมันต้องมา
เขาลงน้ำทิ้ง ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว รถรีบรถไอ้ปื้มนี่หว่า พี่เจอตรงไหนเนี่ย
ไอ้ปื้มไม่โกรธหรอกพี่เวท
เอาเจอตรงนู้นเลย ไม่รู้ว่ารถปื้ม
ปื้มเป็นเพื่อนพี่เวทเป็นเพื่อนปอไม่เป็นไร ปออนุมัติ
พอเคลียร์ได้พอเคลียร์ได้
ใครจะไปลือ
โอเคตอนนี้น้ำ70 73แล้ว
มาเอากับเฮียนี่อ่ะทิ้งให้ละ
แล้วก็อาหาร77
ทิ้งให้ละทิ้งให้ละ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเก็บไม้อยู่
อร่อย อยู่ตรงกองไม้นะมันอยู่ตรงกองไม้
โอ้โหมาโยนตรงกองไม้
อยู่ตรงกองไม้ กองไม้
สร้างบ้านให้สวยงามนะ
เอาบิ๊กแม่มาเอาไอ้นี่เหรอ
เดี๋ยวเราเป็นช่างตัดไม้ให้อะไรเลย
เนี่ย
ไหนอะ
เก็บดิ
อ๋อ อันนี้เคยเห็นแล้วนี่หว่า
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ขอบคุณโอ้ ลดทุกอย่าง
โอเค เดี๋ยวจะวางเตียงกัน
เอาแต่พิษมันไม่ลดนะ
พริกอะไรพริก
พิษ
พิษเหรอพิษมันคงจะลดอ่ะมันเป็นอาหาร เสริมสุขภาพ
อ๋อ โอเคโอเคเฮ้ยทำไมมันดีจังเลยวะ หัดได้จากไหนอะคราฟได้ปะ
อ่ะ ขับไม่ได้จะมันอยู่ค่ายอาหาร
มันคราฟได้ หรอ
การดอกค่ายอาหารก็น่าจะมีกับเกาะพวกเกาะตรงแถวๆเมืองแบงก์อ่ะ
เมืองพี่เอ้ยในบ้านพี่วางอะไรไว้ให้นะแป๊บนึง
เนี่ยเกาะที่อยู่ข้างหน้า เกาะที่มันอยู่ข้างหน้าเราเนี่ย เกาะที่อยู่ข้างหน้าเรามัน
เดี๋ยวสร้างให้ใหญ่ๆเลยนะป๋อ
เกาะที่อยู่ข้างหน้าเรามีโอกาสนี่อยู่
เดี๋ยวทำ ป๋อเดี๋ยวทำให้มันลอยน้ำด้วยเออ
มันมีโอกาส
ทำเป็น part part ละ10 นาทีก็โอเคนะ
ฟอสแล้ว20 25
ไม่มันจะได้แบบเพลิดเพลินหน่อย
25 นาทีนั่นแหละดีแล้วเออเฮ้อ
ไม่เอา
25 นาที
ไม่เอา
25
ไอ้ฟาบู ขอโทษ
ฟิตบุ
ฟิชบู
เอ้า
ฟิชบูฟิชบู
เอ้ยทำไมมันเก็บไว้ได้วะ
รู้สึกมันทำเสาได้นะไอ้พวกเนี้ย เอา เออบิ๊กเกอร์โยนของไม่ได้ถึงได้เก็บไว้ไม่ได้เอาหลุดเหรอ
เปล่าหลุด
เห็นไอ้ผูเชือกรองเท้านานแล้วเนี่ยเลิกยัง
วันนี้ก็จะมาสอนเกี่ยวกับ
อ๋อเอาดรอปแล้ว
เอ้ยใครเปิดอะไร
เอาหลุด